นะครับจริงๆแล้วคลองนี้มันเป็นคลองขุดใหม่นะครับเรียกว่าคลองผดุงกรุงเกษมนะครับขุดเพื่อรักษาพระนครแล้วก็ขยายพระนครออกนะครับระยะทาง ห้าจุดห้า กิโลแต่เพิ่มพื้นที่ในพระนครได้ สองแสน ไร่ เพราะเดิมทีเนี่ยจะจะทราบว่าก็คือคลองบางลำพูกับองอ่างที่มี street art ในปัจจุบันนี้นะครับนั่นคือคลองพระนครในชั้นที่หนึ่งนะครับในการขุดในสมัยรัชกาลที่หนึ่งแต่ว่ารัชกาลที่สี่เห็นว่ามันค่อนข้างแน่นมากแออัดมากนะครับก็เลยมีการขุดขยายพระนครออกนะครับปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด นะครับ สองสามเก้าแปด ได้เริ่มขุดคลองนะครับโดยให้เจ้าหมื่นไวรนาถนั้นนั้นก็รู้จักกันดีก็คือช่วงบุญนาคเนี่ยนะครับสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์เนี่ยท่านเป็นแม่กองในการดูแลการขุดนะครับ นะก็ปรากฏว่านะก็มีการขุดคลองแล้วก็มีการสร้างป้อมปราการนะครับป้อมมีทั้งหมดแปดป้อมแต่อยู่ในคลองเนี่ยเจ็ดป้อมด้วยกันนะครับก็คือ ป้อมชื่อว่าป้อมป้องปัจจามิตรเหลือฝั่งเดียวแล้วคือฝั่งธนบุรีตรงโรงพยาบาลตากสินนะครับนะแล้วก็ฝั่งตรงริเวอร์ซิตี้ชื่อป้อมปิดปัจจนึกป้อมฮึกเฮียมหารป้อมผานไพรีราบป้อมปราบศัตรูพ่ายเป็นชื่อสำนักงานเขตป้อมทำลายแรงปรปักษ์ป้อมหักกลำดัสกรแล้วก็มาสุดตรงนี้คือป้อมพระนครรักษาเป็นป้อมโดดๆไม่มีกำแพงนะครับถ้าในพระนครเนี่ยตรงป้อมมหาการป้อมพระสุเมรุมีกำแพงเชื่อมถึงกันกำแพงและประตูเมืองแต่เนี่ยเป็นป้อมโดดๆเลยป้อมลอยๆเลยนะครับก็ปรากฏว่า พอมารัชกาลที่ห้าไม่ได้ใช้ป้อมปราการแล้วรื้อหมดเลยก็กลายเป็นชื่อหนึ่งในป้อมนั้นก็คือป้อมชื่อว่าป้อมปราบศัตรูพ่ายเป็นชื่อสำนักงานเขต มีทหารอยู่มีทหารประจำการอยู่เพราะตรงนี้มันเป็นชานพระนครนะครับแต่ว่ารัชกาลที่ห้าก็รื้อไปเพราะว่าเราไม่ตั้งรับข้าศึกเพราะเรามีป้อมพระจุลจอมเกล้าแล้วนะครับตรงปากน้ำแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ป้อมอีกรัชกาลที่ห้าก็รับสั่งให้รื้อนะครับทีนี้ และสิ่งที่สำคัญ ตามมานั้นก็คือพระนครเนี่ยมันต้องมีการเดินทางคมนาคมทางบกด้วยก็เลยมีการสร้างสร้างสะพานนะครับชื่อสะพานเลยเป็นชื่อชุดเทวดาสร้างเมื่อกี้ก็คือเทเวศนฤมิตข้างหน้าก็คือวิสุกรรมนฤมานถัดไปสีเขียวคือมัคควานรังสรรค์ แล้วก็ถัดไปตรงนางเลิ้งก็คือเทวกรรมรังลักษณ์แล้วก็จตุรพักษ์รังสฤษดิ์นี่เทวดาสร้างหมดเลยนะครับเทเวศนฤมิตก็คือเทวดาสร้างนะครับ วิสุกรรมนฤมานนะครับนะวิสุกรรมหรือพระวิษณุกรรมก็คือนะครับเทพที่เป็นเทพทางการก่อสร้างนะครับมัคควานก็คือมัคคามานพคือพระอินทร์สัญลักษณ์กรุงเทพนะครับ แล้วก็นะจตุรพักษ์รังสฤษดิ์ก็หมายความว่าเป็นพระพรหมสร้างนะครับนะก็เป็นเทวดาสร้างทั้งหมดเลยเป็นสะพานชุดเทวดาสร้างนะครับ แล้วที่นี้นะคลองนี้ก็เลยทำให้เป็นคลองที่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็พระราชทานวังให้และการที่ห้ามีพระราชโอรสเยอะก็เลยมีชื่อถนนชื่อว่าหลานหลวงกับลูกหลวงวังตรงนี้จะตั้งแต่บริเวณมหาวิทยาลัยราชมงคลนะครับ ตรงรัตนโกสินทร์นะตรงนั้นเนี่ยเคยเป็นวังของนะกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์นะครับนะท่านนี้ก็เป็นบิดาทางด้าน กฎหมายของเราตรงนี้เรียกว่าวังแดงนะครับปัจจุบันเป็นสำนักทรัพย์สินเนี่ยนะครับวังแดงนี่ก็เป็นของกรมหลวงรบบุรีราเมศเจ้าฟ้ายุคลทิฆัมพรนะครับนะต้นราชสกุลยุคลนะครับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลจากสายนี้นะครับนะอันนี้เรียกวังแดงมาจากสีของกำแพงที่เราเห็นนะครับถัดไปเรียกว่า วังจันทร์เกษมนะครับวังจันทร์เกษมนะครับฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นแนววังของสายรัชกาลที่ห้าทั้งหมดเลยวังจันทร์เกษมนี่ให้กันกับเจ้าฟ้ามหาวิชิราวุธหรือรัชกาลที่หกแต่ว่าก็เสด็จกลับมาไม่ได้ประทับนะครับก็ปรากฏว่าต่อมาก็เป็นที่ทำการของกระทรวงที่เรียกว่ากระทรวงธรรมการหรือว่ากระทรวงศึกษาธิการนะครับนะก็จะเป็นที่ทำการของวิทยาลัยฝึกหัดครูนะครับก็เลยเรียกว่าวังจันทร์เกษมนะครับนะก็จะแตกต่างกันกับพระราชวังจันทร์เกษมนะชื่อเขาจะคล้ายกันนะครับก็จะเป็นพระราชวังนะครับ นะตรงนี้ก็เลยทำให้มีการพัฒนาพื้นที่นะครับแล้วก็มีวัดที่เป็นวัดเขาเรียกว่าคู่พระบารมีในรัชกาลที่สี่นะครับนะจะมีอยู่สองวัดด้วยกันวัดตรงนี้เรียกวัดมกุฏกษัตริยารามแต่เรียกชื่อวัดมกุฏไม่ได้ในสมัยก่อนเพราะว่าเราไม่สามารถเอ่ยพระนามพระมหากษัตริย์ได้นะครับเรียกว่าวัดพระนามบัญญัติก็คือเป็นชื่อของพระมหากษัตริย์นะครับให้อยู่คู่กันกับนะครับพระอัครมเหสีก็คือวัดโสมนัสนะครับเพราะว่ารัชกาลที่สี่เนี่ยทรงผนวดนานมากแล้วก็เห็นว่าควรที่จะมีการสร้างวัดให้อยู่คู่กับคลองผดุงกรุงเกษมเพราะผดุงก็คือรักษาให้กรุงเกษมนั่นเองนะครับก็เลยสร้างวัดคู่กันนะวัดมกุฏกษัตริย์กับวัดโสมนัสก็เป็นวัดคู่กันนะครับก็คือวัดนะครับเขาเรียกว่าพระสวามีกับนะพระอัครมเหสีอยู่คู่กันนะครับ อันนี้ความสำคัญของวัดคู่กันเนี้ยนะครับก็เลยทำให้รัชกาลที่ห้าน้อยพระทัย เพราะว่ารัชกาลที่ห้าเนี่ยเห็นว่าสร้างวัดให้กับพระองค์เจ้าหญิงโสมนัสเนี่ยไม่ได้สร้างวัดให้กับแม่พระองค์เลยก็คือ นะครับวัดเทพศิรินทร์นะครับวัดเทพศิรินทร์นี่สร้างให้แม่ของพระองค์เองนะครับนะก็เลยทำให้วัดบริเวณนี้เนี่ยเป็นวัดที่เป็นแนวเดียวกันเพราะว่าอัครมเหสีพระองค์แรกของรัชกาลที่สี่ก็คือพระองค์เจ้าหญิงโสมนัสนะเป็นคนเดียวกันกับรัชกาลรัชกาลที่สามสร้างวัดราชนัดดานะครับเพราะว่าเป็นหลานรัชกาลที่สามแล้วก็มาอภิเษกสมรสพระชนมายุแตกต่างกันสามสิบพรรษานะครับรัชกาลที่สี่ในพระชนมายุ สี่สิบแปดนะครับนะพระองค์เจ้าหญิงโสมนัสได้พระชนมายุสิบแปดพรรษาเองนะครับแล้วก็พอเมื่อนะครับเป็นเอ่อเป็นตำแหน่งพระอัครมเหสีแล้วก็ปรากฏว่า สิ้นพระชนม์พระชนมายุสิบเก้าพรรษาก็เลยสร้างวัดถวายนะครับทีนี้สะพานนี้มัฆวานรังสรรค์เนี่ยมัฆมานพแปลว่าพระอินทร์นะฮะก็จะมีรูปสัญลักษณ์แนวของของเราเรียกว่าพระอินทร์อยู่นะครับความสำคัญของบริเวณนี้เนี่ยก็เลยทำให้เป็นถนนสายแรกนะฮะที่มีการสร้างนะที่เรียกว่าราชดำเนินเกิดขึ้นนะครับราชาคือกษัตริย์ดำเนินก็คือเดินนะครับราชดำเนินนี้ตรงนี้เรียกราชดำเนินนอกแต่ว่าสร้างก่อนนะครับเนี่ยจะมีเอราวัณเอราวัณเป็นมหาเทพนะครับของเดิมเนี่ยที่นะครับหล่อมาจากส่วนของยุโรปเนี่ยนะก็ขยายพอขยายสะพานปุ๊บของเดิมก็ยังคงอยู่นะครับก็คือเอามาประดับด้านนอกนะครับไม่ได้เอาของเดิมออกนะครับสะพานผ่านฟ้าลีลาศก็เช่นเดียวกันก็เป็นนัยยะสำคัญเช่นเดียวกันก็คือมีสะพานชื่อว่า สะพาน มัฆวานรังสรรค์นะครับก็คือพระอินทร์สร้างนะครับแล้วก็ลงไปก็คือผ่านฟ้าลีลาศนะครับพระอินทร์ก็ลงไปสวรรค์แล้วผ่านพิภพลีลาก็คือกลับสู่โลกนั่นเอง แล้วก็ถัดมานะครับบริเวณนี้เนี่ยนะครับฝั่งซ้ายมือนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าย่านสำคัญก็จะมีวังอีกนะแต่ว่าบ้านนี้ค่อนข้างใหญ่ในของทำเนียบรัฐบาลเนี่ยจริงๆแล้วเดิมทีเป็นบ้านนรสิงห์นะครับของพญารามราคบนะครับหรือว่าหม่อมหลวงเฟื้อพึ่งบุญอยุธยานะครับเป็นคนสนิทของรัชกาลที่หกรับใช้ใกล้ชิดมากเป็นเจ้าพญาตั้งแต่อายุยี่สิบสี่เท่านั้นเองนะครับก็เราเรียกว่ารับใช้ใกล้ชิดจนกระทั่งนะครับได้รับ พระมหากรุณาธิคุณได้พระราชทานพื้นที่แล้วก็สร้างบ้านนะชื่อว่าบ้านนรสิงห์นะครับรัชกาลที่ห้าเนี่ยเห็นว่านะชาวบ้านเนี่ย ไม่มีโอกาสได้เดินทาง นะครับไปยังบริเวณพื้นที่ของ ของ แม่น้ำเจ้าพระยาทางตอนบนนะครับก็เลยทำให้มีเกิดเหตุอย่างหนึ่งด้วยตอนที่นะครับขบวนเสด็จเนี่ยนะครับของพระอัครมเหสีเนี่ยสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทาที่บอกว่าพระนางเรือนล่มเนี่ยก็เรือนล่มที่บางพูดก็คือเลยเกาะเกร็ดไปนิดนึงนะตรงแถบแถบห้าแยกปากเกร็ดนะครับแล้วเรือก็เกยสันดอนทรายแล้วก็ล่มไปนะครับตรงแถบวัดเกาะพญาเจ่งปรากฏว่ารัชกาลที่ห้าก็เสียพระทัยว่าคนเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นขนาดว่าเป็นพระพระอัครมเหสีเนี่ยยังเดินทางลำบากเลยยังประสบอุบัติเหตุเลยถ้าชาวบ้านจะเป็นอย่างไรก็เลยขุดคลองให้คนได้ใช้ฟรีเป็นอยู่คลองข้างหน้านะครับชื่อว่าคลองเปรมประชากรเนี่ยซ้ายมือเรานะครับขุดตรงนี้ออกปทุมธานีเลยห้าสิบห้ากิโลนะแต่ละกิโลจะมีหลักไว้ทุกๆสี่กิโลนะครับสี่กิโลหรือว่าหนึ่งร้อยเส้นจะปักหลักไว้ สี่กิโลแรกหลักที่หนึ่ง สี่กิโลที่สองหลักที่สอง สามหลักที่สี่ก็อยู่วิภาวดีรังสิตเลยเรียกว่าหลักสี่มาจากคลองนี้นะครับนะฮะหลักที่หกคือมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับนะมีอบตหลักหกนะครับทั้งหมดห้าสิบห้ากิโลยาวไปออกปทุมธานีได้และให้คนได้ใช้ฟรีเลยเรียกว่าคลองเปรมประชากรคือคลองนี้นะครับ ถัดมาฝั่งขวามือนะครับมหาวิทยาลัยราชมงคลรัตนโกสินทร์นะครับตรงนี้เดิมทีเป็นวังของนะครับเจ้าพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์นะครับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เสด็จเตี่ยประทับที่นี่นะครับนะนี่วังกรมหลวงปัจจุบันเหลือเพียงแค่ตำหนักเขียวเท่านั้นแล้วเหลือว่าหรือเรียกว่าเรือนหมอพรนะครับเพราะว่าท่านรับราชการมานะครับท่านสำเร็จการศึกษาจากประเทศอังกฤษนะดำรงตำแหน่งเรียกว่า midshipman นะ midshipman ก็คือผู้บังคับการเรือนะครับนะในตอนนั้นสหราชอาณาจักรไม่ให้ใครเรียนเลยมีแค่กรมหลวงชุมพรเท่านั้นคนเดียวที่เรียนได้นะครับพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพย์อาภาที่เป็นโอรสของกรมหลวงชุมพรเนี่ยนะครับก็ยังเรียนไม่ได้เลยเพราะว่าพระพลานามัยไม่แข็งแรงนะครับแล้วก็มีท่านหนึ่งเดี๋ยวเราจะผ่านผ่านบางสะพานขาวก็นะย่านนั้นเนี่ยก็จะมีอีกท่านหนึ่งที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของกองทัพเรือนะแต่ว่ากรมหลวงชุมพรเนี่ยท่านก็ มาประทับช่วงรัชกาลที่หกก็มีมีความขุ่นเคืองใจกันก็ออกจากราชการแล้วก็มารักษาคนนะเป็นพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์แรกที่รักษาคนฟรีด้วยการทดลองจากหนูก่อนเอายาแพทย์แผนโบราณแพทย์แผนปัจจุบันรักษาฟรีคนคนจีนตามตลาดก็เลยรักท่านมากเลยเรียกว่าเสด็จเตี่ยเป็นที่มาของคำว่าเสด็จเตี่ยเพราะการรักษานะครับนะก็ยังยังอยู่เพียงตำหนักเดียวก็คือเรือนหมอพรนะครับ นะส่วนขวามือก็จะเป็นเรียกว่าย่านตลาดบกแห่งแรกนะครับในย่านคลองผดุงกรุงเกษมก็คือตลาดนางเลิ้งนะครับนางเลิ้งชื่อมาจากคำว่าอีเลิ้งหรือว่าชนังเลิงนะครับแปลว่าชื่อภาชนะตุ่มมาจากสามโคกนะครับแล้วก็ข้างหน้าของเราจะเป็นย่านสะพานขาวสะพานขาวจริงๆไม่ใช่สะพานนี้นะครับสะพานขาวจริงๆจะอยู่ตรงกลางนะครับนะเขาเรียกว่านะย่านสำคัญเพราะเนื่องจากว่าสะพานเนี่ยจะมีสะพานใหม่ขนาดสองข้างแต่ว่าสะพานขาวจริงๆก็คือสะพานชื่อว่าจตุรพักษ์รังสฤษดิ์นะครับ แล้วก็มีวัดนะกลุ่มของชาวยวนนะครับนะกลุ่มเวียดนามที่นะฮะมาอพยพมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของเราสมัยตั้งแต่ช่วงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะกลุ่มยวนสวามิภักดิ์เนี่ยจะอยู่แถบๆเขาเรียกว่าย่านบ้านหม้อมีทั้งมอญกับยวนอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ต่อมาก็มีการเขาเรียกว่า เดินทางเข้ามาอีกนะครับสมัยรัชกาลที่สามนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มยวนเรียกว่ายวนสะพานขาวก็จะมีการสร้างวัดยวนสะพานขาวนะครับมีพระภิกษุสำคัญมากเลยนะครับนะเพราะว่าในพระราชพิธีสำคัญก็คือเรียกว่าพระราชพิธีกงเต็กหลวงเนี่ยนะครับก็จะมีการเขาเรียกว่าอย่างเช่นในงานในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยจะมีพระราชพิธีกงเต็กหลวงนะครับก็ต้องให้พระฝ่ายอนัมนิกายหรือฝ่ายยวนเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่ทำนะครับนะเดินข้ามสะพานนะทำกงเต็กตรงนี้ก็คือวัดสมนานำบริหารนะครับ หรือเรียกว่าวัดยวนสะพานขาว ยวนกับจีนเนี่ยเป็นมหายานเหมือนกันแต่แตกต่างกันนะครับเรื่องเกี่ยวกับภาษาสวดนะครับนะตัวอักษรเหมือนกันแต่อ่านออกเสียงต่างกันนะครับเวียดก็คือยวนอันนำนะครับเวียดนามเนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ แล้วก็สะพานขาวจริงๆนะครับสะพานขาวจริงๆไม่ใช่สะพานนี้นะแต่เป็นสะพานตรงกลางนะครับนะก็เขาเรียกว่าสะพานนะครับที่มีความสำคัญมากเพราะว่าเดิมทีในสะพานย่านนี้เนี่ยมีสะพานนี้สะพานเดียวที่ทาสีขาวเลยเรียกว่าย่านสะพานขาวนะครับจริงๆความศักดิ์สิทธิ์ของที่วัดยวนสะพานขาวเนี่ยนะครับก็จะมีหลายท่านอาจจะรู้จักหมอชีวกกมารภัจนะครับหรือหมอชีวกะที่รักษาพระเจ้ารูปที่ท่านเห็นทุกวันนี้มาจากพระอาจารย์ที่นี่นะชื่อว่าพระอาจารย์เบาเอิงนะเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็ติดต่อผ่านดวงวิญญาณได้แล้วท่านก็ให้นิมิตว่าหมอชีวกะเป็นหน้าตาแบบไหนแล้วให้เจ้าหน้าที่จากกรมศิลป์เนี่ยปั้นนะครับก็จะมีรูปหล่อของหมอชีวกอยู่ด้านในด้วย นะครับสะพานขาวจริงๆก็คือสะพานนี้นะครับที่เป็นสีขาวชื่อว่าสะพาน จตุรพักษ์รังสฤษฎิ์ก็คือเป็นสะพานที่พระพรหมสร้างนะครับ ตรงนี้ก็มีวังสะพานขาวนะครับขวามือ นะถ้ามองเลยขึ้นไปจะมีตัววังสะพานขาวอยู่นะครับ สะพานขาวเนี่ยนะครับวังสะพานขาวเนี่ยเป็นวังของกรมหลวงสิงหวิกรมเกรียงไกรพระองค์เจ้าวุฒิชัยเฉลิมราชต้นราชบุญวุฒิชัยนะครับท่านนี้ก็นะเอ่อเป็นบิดาทางด้านเขาเรียกว่ากิจการของนักเรียนในเรือเช่นเดียวกันนะแต่ตัววังยังอยู่ด้านในปัจจุบันก็เป็นในกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์จะมีรูปของโอรสของพระศิวะชื่อว่าพระประชาบดีอยู่ นะครับนะตอนนี้ก็นะครับจากบางบางสะพานขาวเลยไปก็จะเป็นย่านเขาเรียกว่า ย่านมหานาคนะครับจริงๆแล้วคลองเนี่ยมันจะมีหลายช่วงนะครับคลองที่ยังผ่านเราอยู่เราเรียกว่าคลองมหานาคนะครับเดี๋ยวเราจะให้ท่านรู้จักคลองมหานาคมหานาคนี่ยาวจนกระทั่งไปสุดบริเวณพื้นที่ของย่านประตูน้ำอันนั้นถือจะเป็นคลองแสนแสบมันจะเป็นคนละช่วงกันนะครับ ฝนตกครับผม ตรงนี้นะที่เราเห็นโรงแรม Prince Palace อันเนี้ยเมื่อก่อนเป็นวังมาก่อนถึงได้ชื่อว่าโรงแรม Prince Palace นะครับเป็นวังของ นะครับ กรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชนะครับท่านนี้เนี่ยนะเป็นท่านที่เป็นพระราชโอรสรัชกาลที่ห้าที่ไปเรียนต่างประเทศแรกๆนะครับแล้วก็เป็นดาเป็นบิดาแห่งกองทัพบกด้วยนะครับกรมหลวงนครชัยศรีเนี่ยไปเรียนตั้งแต่ไปเรียนที่เดนมาร์กเนี่ยนักเรียนเตรียมทหารที่เดนมาร์กตั้งแต่พระชนมายุเก้าพรรษาแล้วก็วังของท่านก็อยู่ตรงนี้เรียกว่าวังมหานาคพอต่อมารื้อวังไปก็กลายเป็นที่ตั้งของโรงแรมเลยเรียกว่า Prince Palace นะครับ นะตอนรัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสยุโรปเนี่ยครั้งแรกปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เนี่ยนะท่านนี้ต้องมาถามข้าราชบริพารว่า พ่อหรือว่ารัชกาลที่ห้าพระองค์ไหนเพราะว่ามาเรียนตั้งแต่พระชนมายุเก้าพรรษาไม่เคยเจอหน้าพระบิดาเลยนะครับก็นะเชี่ยวชาญมากเกี่ยวกับเรื่องกิจการการทหารนะครับ แล้วก็ในย่านโบเบ้นะครับย่านนี้จะตัดคลองข้างหน้าของเราที่เป็นสี่แยกคลองนี้มีมาก่อนคลอง ต้องงดสัมผัสแม่ถ้าคนอื่นสัมผัสมันจะ มันจะดับทันที อันนี้อันนี้ยังมหานาค อันนี้คือคลองมหานาคนะครับตั้งแต่วัดสะเกตมาคลององอ่างมาแล้วก็ยาวจนกระทั่งนู่นเลยครับเลยทางรถไฟไปเนี่ยมันจะไปสุดบริเวณประตูน้ำเรียกว่าคลองมหานาคมาจากชื่อพระมหานาคในอยุธยาคำว่าแสนแสบนี่ก็คือขุดต่อในรัชกาลที่สามนะครับแสนแสบไม่ใช่พระน้ำดำ ไม่ใช่พระยุทธนะครับ ครับแต่เป็นเพราะเป็นภาษามาลายูนะครับชื่อว่าแซนแยบแซนแยบแปลว่าน้ำนิ่งสุไหงแซนแยบนะครับสุไหงโกลกก็แปลว่าแม่น้ำที่คดโค้งนะครับ นะข้างหน้าของเราก็สะพานกษัตริย์ศึกแล้วก็ผ่านวัดเทพศิรินทร์ตรงนี้ก็จะมีมัสยิดมหานาคนะครับกลุ่มมุสลิมมาลายูนะครับ ก็มีคนสำคัญที่เคยมาอยู่ย่านนี้นะครับและเรียนโรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับก็คือ นะต้นเอ่อต้นกูอับดุลเราะห์มานนะครับถ้าเกิดว่าใครไปประเทศมาเลเซียในธนบัตรมาเลเซียเนี่ยก็จะมีรูปท่านนี้อยู่เพราะว่าท่านเป็นลูกชายของเจ้าเมืองไซบุรีนะครับพญาฤทธิสงครามรามภักดีแล้วก็ได้มีโอกาสมาเรียนโรงเรียนเทพศิรินทร์สมัยรัชกาลที่หกนะครับเรียนอยู่สองปีปรากฏว่าพี่ชายเสียชีวิตก็ต้องกลับไปที่บ้านนะครับแล้วก็ประกาศอิสรภาพจากอังกฤษนะครับก็เลยทำให้เป็นบิดาแห่งชาติมาเลเซียที่เคยมานะครับเคยมาเรียนที่เทพศิรินทร์แล้วก็มีเชื้อสาย ไทยมอญด้วยนะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยชื่อว่าแม่เนื่องนนทนาครนะครับเป็นชาวมอญอยู่นนทบุรีนะครับนะก็ทำให้มีเชื้อสายสยามด้วยนะครับส่วนคำว่าโบเบ้นะครับ หมดเลยเบ้นี่ไม่ใช่ม้าในความหมายในที่นี้นะครับไม่ใช่แซ่เบ้นะครับแต่ว่าเป็นคำเสียงที่ฟังไม่ได้สับนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เป็นตลาดที่ใหญ่มากเลยนะครับก็นะเป็นส่วนหนึ่งที่นะจะเกี่ยวข้องกับย่านนี้แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นบ้านของเขาเรียกว่าหม่อมราชวงศ์ปุ้มมาลากุลนะครับท่านนี้ก็คือบ้านนนทินะครับโคนนทิเดี๋ยวเราจะเห็นสังเกตเห็นจะมีรูปศีรษะโคอยู่นะครับบ้านนนทีเนี่ยนะเรียกว่านนทีนะแต่ว่าชื่อโคเรียกว่าโคอสุภราชหรือโคนนทิเนี่ยจะมีสัญลักษณ์สำคัญเดี๋ยวท่านลองดูตรงหน้าประตูนะครับเพราะว่าเป็นคนสนิทในรัชกาลที่หกและดูแล ดูแลกระทรวงวัง เนี่ยนะครับจะเห็นตรงลายปูนจะมีรูปออกมาเห็นไหมครับเป็นปูนออกมาสองข้างประตูเป็นรูปอะไรสังเกตดูนะครับ มังกรนะเพราะว่าเกิดปีนะที่เป็นปีงูใหญ่นะครับเป็นปีเดียวร่วมชาติกับรัชกาลที่หกนะครับแล้วก็ใช้นะเสาเนี่ยเป็นแบบเขาเรียกว่าคน เพราะว่าท่านรับราชการกระทรวงวัง ปัจจุบันก็เป็นกระทรวงที่เรียกว่ากระทรวงพลังงาน นะครับ ก็นะครับข้างหน้าของเราก็จะเป็น นะที่ทำการการรถไฟนะอันนี้เป็นตึกมิวสิกวิดีโอนะจะนิยมถ่ายมิวสิก แล้วก็มีอนุสาวรีย์ของบิดาแห่งการรถไฟนะครับอ่าก็คือกรมพระกำแพงเพชรอยู่หน้าหัวรถจักรดีเซลคันแรกนะครับให้มาเก็บภาพเลยอยู่มาจากสวิตเซอร์แลนด์ก็อยู่ด้านหน้านะครับนะบิดาแห่งการรถไฟก็คือกรมพระกำแพงเพชรนะอัครโยธินหรือพระองค์เจ้าบุรฉัตรตารถไฟที่เป็นหัวรถจักรดีเซลก็จะมีตาวงกลมเขียนคำว่าบุรฉัตรด้วย ต่อไปรถไฟความเร็วสูงก็จะไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าท่านนี้เป็นการเป็นผู้ที่นำรถไฟหลวงเนี่ยที่เป็นหัวรถจักรดีเซลเนี่ยเข้ามาก็มีอนุสาวรีย์ของท่านอยู่ซ้ายมือท่านนี้จบ การศึกษาทางด้านทหารช่างจากอังกฤษมานะครับเดี๋ยวเลยไปนิดหนึ่งเลยไปนิดหนึ่งก็จะเห็นตัวอนุสาวรีย์ของท่านนะครับก็ต้น ราชกุลฉัตรชัยอาจจะคุ้นๆตลาดฉัตรชัยหัวหินเนี่ยเพราะว่าท่านออกแบบนะครับ นะก็แล้วก็สะพานพุทธยอดฟ้าท่านก็ช่วยออกแบบด้วยนะ แล้วหัวรถจักรดีเซลอยู่ด้านในนะครับอยู่ด้านในนะรถไฟของเราก็ทันสมัยมากนะครับ แล้วก็วัดหนึ่งในห้าวัดสำคัญของรัชกาลที่ห้าก็คือวัดเทพศิรินทร์นะครับเพราะว่าสร้างวัดถวายให้แม่เนี่ยนะครับก็มีอนุสาวรีย์ของกรมพระกำแพงเพชรอยู่นะครับ เป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่ห้าเช่นเดียวกันนะครับ นะครับแถบนี้ก็จะมีวังนะวังของพระองค์เจ้านพวงศ์ก็เลยทำให้ชื่อสะพานที่อยู่ใกล้ๆวังเนี่ยเรียกว่าสะพานนพวงศ์นพวงศ์นี้นะสายราชตรงนี้จะเกี่ยวโยงกันกับนะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเพราะว่าเป็นเชื้อสายที่ดองกันนะครับนะก็เลยทำให้วังของท่านอยู่ตรงนี้ตอนนี้ก็ยังมีวังอีกนะครับวังเจ้าสายนะครับนะวังเจ้าสายพระองค์เจ้าสายสนิทวงศ์นะครับท่านนี้ก็ ขุดคลองคลองรังสิตนะครับคลองรังสิตนะครับเพราะว่าพระองค์เจ้าสายสนิทวงศ์เนี่ยท่านก็มีลูกสาวนะเป็นพระธิดาแล้วก็นะครับ ดองกันกับรัชกาลที่ห้านะครับก็เลยให้พระนามว่าพระองค์เจ้ารังสิตประยูรศักดิ์ท่านเป็นผู้ที่ดำเนินกิจการการขุดคลองมาก็เลยทำให้คลองนั้นเรียกว่าคลองรังสิตนะครับก็วังปัจจุบันก็เป็นโรงเรียนสายปัญญา นะก็อยู่ทางขวามือตรงนี้ แล้วก็โด่งดังมากเลยนะครับไม่เช็คอินไม่ได้ก็คือมัสแตงบูนะครับนะตึกเก่ามัสแตงบูที่เหมือนสิงคโปร์หรือว่าแถบปีนังเนี่ยก็จะมีอยู่ด้านด้านขวามือทางนี้นะครับก็คือถนนมิตรสัมพันธ์นะครับเมื่อก่อนเป็นตึกที่ไม่มีใครสนใจเหลียวแลเลยนะครับเป็นโรงแรมที่เรียกว่าโรงแรมจิ้งหรีดเลยดีกว่านะครับแต่ต่อมาก็เปลี่ยนธีมนะครับเปลี่ยนธีมในย่านนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าหนึ่งก็มีร้านอาหารร้านกาแฟคาเฟ่นะครับรวมไปถึงร้านที่เป็นนะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยก็จะอยู่แถบนี้ทั้งหมดเลยก็คือถนนมิตรไมตรีนะครับถนนมิตรพันมิตรไมตรีไมตรีจิตนะจะเป็นเกี่ยวข้องกับวงเวียนยี่สิบสองกรกฎาคมนะครับก็ในสมัยสงครามอินโดจีนนะครับเราก็เลยให้ชื่อถนนเป็นย่านนี้เดินไปนิดเดียวจากสะพานนี้ข้ามไปปุ๊บนะครับก็จะเจอแล้วตึกอาคารที่เรียกว่ามัสแตงบูนะครับก็นะครับทางผู้ประกอบธุรกิจเขาก็ทำเป็นเขาเรียกว่า boutique hotel นะครับคลองผดุงกรุงเกษมที่ล่องเรือเนี่ยนะครับ คลองขุด ห้าจุดห้า แต่เราไม่ได้ล่องไป ห้าจุดห้า นะครับเพราะเราถูกตัดที่ตรงสะพานด้านหน้าของเรามันล่องไปไม่ได้อีกแล้วมันเอือบเกือบประมาณสักหกร้อยเมตรแต่ที่ไปไม่ได้นะเพราะตรงนั้นจะเป็นสำนักระบายน้ำแล้วนะครับก็คือติดที่ บริเวณสถานีรถไฟกรุงเทพนะครับต้นถนนพระรามสี่นะครับก็หมดแล้ว ส่วนย่านนี้ก็นะจะเป็นผ่านเขาเรียกว่าพื้นที่เขตสัมพันธวงศ์นะครับพอดีว่าตอนที่เขาแจ้งเนี่ยเขาแจ้งเขตปทุมวันเขตดุสิตพระนครป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับมันเลยไปนิดนึงก็คือเขตสัมพันธวงศ์ด้วยก็คือเลยไปด้านหน้าของเรา